เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ จ๋า ที่เป็นโคกหนองนาเรา พื้นร่องน้ำที่เราเคยดูเมื่อตอนแรกๆ เนาะ โดนน้ำฝนเซาะค่ะเพื่อนๆ จ๋า น้องเขยเขาก็กำลังปรับที่อยู่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้มันอันนั้นแหมจ้ะ คืออันที่มันพังลงมาเนาะจ้ะเนาะ เขาให้น้องถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นถ่ายบ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะ อันเป็นหลายอยู่จ้ะ ช่วงที่ฝนตกแฮง ทั้งฝนตกทั้งลมเนาะจ้ะเนาะ เมื่ออาทิตย์ก่อนหรืออาทิตย์กว่าๆ แล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสาวทิลีบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเพิ่ง อันเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่นั่น อันร่องน้ำเฮาโดนเซาะเลยจ้ะ เป็นรูเป็นหลุม กะหญ้ากำลังสิเกิดจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ก็มีหญ้าแหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็พออุ่นใจเติบหนึ่งอยู่ หม่องที่ปูเฟืองก็ซ่อยได้แหน่อยู่จ้ะ ซ่อยได้ เพราะว่ามันบ่เซาะหลายเนาะจ้ะเนาะ ตรงที่เฮาปูเฟืองไว้ มันจะเป็นแค่ตรงร่องข้างในเนาะจ้ะเนาะ ก็คือสิบ่เป็นหยังตรงนั้นเนาะ หญ้ามันออกมามันก็สิโอเคเนาะจ้ะเพื่อนๆ ตอนแรกตกใจเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า พอเห็นอันร่องน้ำของเฮามันพังเนาะ เราก็เห็นร่องน้ำแล้วก็ทำใจไม่ได้ ต้นทุเรียนเฮาก็ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วเนาะจ้ะ 2 อาทิตย์กว่าๆ ที่เฮาปลูกมา ก็คิด ก็เขาก็ว่าโอเคเนาะจ้ะเนาะ เฮาเห็นต้นเฮาก็ว่าโอเคอยู่จ้ะ กำลังแตกยอดแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ๋า แตกยอด แตกกอ แต่บางต้นก็รู้สึกว่าสิเป็น หรือว่าแดดแฮงก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ รู้สึกใบสิเหลืองๆ แหน่น่ะ ก็ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ แดดแฮงเนาะจ้ะเนาะ มันก็ต้องมีแหน่ล่ะ แต่ว่าก็บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ หญ้าเริ่มแล้วค่ะ อันนี้หลังจากฝนตกได้ 2 3 4 5 มื้อเนาะจ้ะเนาะ ยอดก็เริ่มออกแล้วค่ะ โดนฝน โดนฝนไป เริ่มออกมาหลายแล้วจ้ะ แตกยอดแล้วจ้ะเพื่อนๆ อันนี้หลังจากฝนตกมา 2-3 มื้อเนาะ แตกยอดออกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เห็นหม่องอันร่องน้ำเฮาพังบ่เพื่อนๆ <laughs> ติดใจแต่หม่องร่องน้ำมันพังแล้วจ้ะ ต้นทุเรียนเฮาก็รู้สึกว่าสิโอเคเนาะ หลังจากฝนตก ก็ออกยอดแตกยอดเนาะจ้ะเนาะ หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วจ้ะ ตรงร่องน้ำ หญ้าเริ่มออกมาแล้ว เป็นหย่อมๆ แล้วเนาะจ้ะ บางต้นก็เหลืองแหน่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ บ่ได้ไปเฮาก็เบิ่งเอา เฮาก็ติดตามนำกันเพื่อนๆจ้ะ เบิ่งชมนำกันกับทิลีเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเองเฮาก็อยู่นี่เนาะ อยู่ฮอลแลนด์ พู้นแหละเดือนกรกฎาพู้นแหละจ้ะ จึงสิได้ไปเห็นอันนำกันเลยของจริงจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ดูวิดีโอไปก่อน <laughs> ข้อยก็ตื่นเต้นคือกันเด้อพี่น้อง ข้อยใกล้สิได้กลับแล้ว อีก 4 เดือนเนาะ 4 เดือน ข้อยก็สิได้กลับคือกันละ ข้อยก็สิได้เห็นอันต้นทุเรียนข้อยจ้ะ หญ้าเริ่มเขียวแล้วเพื่อนๆ หญ้าเริ่มออกเป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะ เห็นแล้วก็ภูมิใจอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆ ถึงว่าต้องรออีกหลายปีก็บ่เป็นหยังเนาะ รออีกหลายปี <laughs> ถ้าโชคดีก็ 2 ปีกว่าๆ 3 ปีเนาะ เขาว่าเนาะ ถ้าแล้วเฮาบำรุงดีๆเนาะจ้ะเนาะ 2 ปี 3 ปี 2 ปีครึ่ง 3 ปีจั่งซี้นะเพื่อนๆ ที่เขาว่ากันมาเนาะ อันนี้เพิ่นก็หดน้ำแล้วเพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เด้อจ้ะที่รับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันใหม่เด้อ ขอบคุณค่ะ